กล้อง CCTV คือพยานปากเอกที่ใช้ในการสืบสวนคดีต่างๆ วันนี้โลตัสมาตรวจสอบวิธีการทำงานของกล้อง CCTV กันค่ะว่ากล้องเหล่านี้มีวิธีการทำงานยังไง ไปชมกันค่ะ
กล้อง CCTV ช่วยคุณได้
กล้อง CCTV มีบทบาทสำคัญในการเฝ้ามองและบันทึกภาพเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในแต่ละนาที มีประโยชน์ต่อเจ้าหน้าที่อย่างมากเลยทีเดียว ส่วนนี้เป็นภาพจากกล้อง CCTV บริเวณด้านหน้าสถานีรถไฟฟ้า BTS จตุจักรรวมถึงพื้นที่ชั้นในย่านธุรกิจ จุดเชื่อมต่อคมนาคม และซอยย่อยต่างๆ ช่วยให้ประชาชนสามารถตรวจสอบเหตุการณ์ย้อนหลัง โดยกล้องวงจรปิดของกทม โดยเมื่อเกิดเหตุขึ้นให้ทำการสำรวจกล้องวงจรปิดที่อยู่ใกล้ที่สุด แล้วนำหมายเลขรหัสกล้อง พร้อมกับแจ้งจุดที่เกิดเหตุ โดยดูรหัสที่ติดอยู่บริเวณเสากล้อง ซึ่งสามารถระบุตัวกล้องได้อย่างถูกต้อง และง่ายต่อการค้นหาภาพเหตุการณ์ แล้วนำมาแจ้งยังเจ้าหน้าที่เพื่อขอดูภาพ เมื่อมีภาพเหตุการณ์จริง ต้องไปทำการแจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วนำหลักฐานมายืนยันในการนำภาพไปใช้งาน โดยมีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ถ้าประชาชนได้รับความเดือดร้อนในเรื่องการอาชญากรรมอะไรพวกนี้นะคะ เมื่อมาถึงเขตเนี่ยเขาจำเลขกล้องได้นะคะ เขตก็จะสามารถปริ้นภาพที่เกิดเหตุการณ์ตรงนั้นให้กับประชาชนเพื่อไปดำเนินการแจ้งความกับสถานีตำรวจได้เลยค่ะ ในจุดนั้นตำรวจก็สามารถดูรูปพรรณสันฐานของผู้ก่อเหตุได้
รู้สึกอุ่นใจและปลอดภัยมากขึ้นเวลาเดินทางค่ะ
ดีครับ ชีวิตปลอดภัยดี
เพราะอยู่ตรงไหนก็สามารถบันทึกเหตุการณ์สำคัญ เสมือนมีเจ้าหน้าที่จับจ้องตลอด 24 ชั่วโมง อุ่นใจขึ้นมากเลยล่ะค่ะ
ท้ายนี้มีกิจกรรมให้น้องๆร่วมสนุก เพียงส่งคลิปทำดีหัวข้อเยาวชนกทมขอทำดี เข้ามาที่อยู่ด้านล่างนี้ ตั้งแต่วันที่ 4 มีนาคมถึง 25 มิถุนายน 2560 คลิปใครน่าสนใจเตรียมรอรับของรางวัลได้เลยครับ สวัสดีครับ